เดี๋ยวเดี๋ยวพลอย สิไปตลาดกันแม่นบ่
จ้ะ
ยายฝากเสื้อนี่แน่ เอาขวดแบบนี้เด้อ
เอามาแค่เงินก็พอจ้ะขวดพลอยจำได้ไปเด้อ
อีพลอยมึงสิไปใส่
พลอยสิไปตลาดกับไอ้ไผ่จ้ะ
พ่อสวัสดีครับ
ไปเป็นพ่อมึง อีพลอย พ่อขอห้ามมึงตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปมึงห้ามกับผู้ชายโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะบักฮานี่
พ่อใหญ่เลยได้และอีกอย่างพลอยกับไอ้ไผ่ก็ฮักกันสิไปใส่มาใส่นำกันก็บ่เห็นสิแปลกเลย
มึงหักกันหลายตี สังกล้าเว้าเนาะ บักหนุ่ม มึงสิแม่แอบร้อยลูกสาวกูแม่นบ่มึงไปให้พ้นหน้ากูแต่มื้อเดียวนี้บ่ซั่นกูสิฟาดมึงด้วยบักจอกนี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับพ่อกลับเด้อ
อีพ่อนี่เฮ็ดโตหนาเบื่อขึ้นคุมื้อเลยเนาะ ฮู้บ่
เออดี คันสูเบื่อกูหลายกันหนีกันไปโลดกูสิได้ยกมรดกให้วัดหมด